ครับสวัสดีครับผมจ่าคิงนะครับผู้นำชุมชน ย่านสะพานใหม่พหลโยธิน 52 แยก 3 ก็ยืนกับคุณแจ็คนะฮะว่าที่ผู้สมัครสกเขตสายไหมแล้วก็เฮียสมศักดิ์นะครับตอนนี้นะฮะก็ยืนอยู่นะย่านสะพานใหม่เนี่ยผ่านผมมาเลยแหละบอกจ่าคิงยังไงเจอว่าที่ผู้สมัครคุณแจ็คเนี่ยนะสกเขตสายไหมเบอร์ 2อ่ะมีนโยบายอะไรให้พี่น้องประชาชนบ้างครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเฮียแจ๊คจักรรัตน์กนกาไสยผู้สมัครสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตสายไหมพรรคเพื่อไทยเบอร์ 2ครับ เท่าที่ผ่านมานะครับ ผมได้ทำงาน ด้าน สังคมนะฮะ มาร่วม 10 ปี แล้วก็ได้รับการทาบทามจากทางพรรคเพื่อไทยนะฮะ ให้มาทำงาน กับทางพรรค และผมก็ได้รับคัดเลือกจาก5 คนนะฮะ1 ใน 5ก็ได้รับการไว้วางใจจากทางพรรคให้เป็นผู้สมัคร ผมก็ได้ คิดนโยบายดีๆ หลังจากที่ผมได้ลงพื้นที่เนี่ยมาทำเป็นนโยบายท้องถิ่นนะฮะ10 กว่านโยบาย ซึ่งนโยบายเหล่านี้นะครับ สามารถทำได้ อยู่ภายใต้อำนาจหน้าที่ของสก.ไม่ได้มีการเกินเลยต่ออำนาจสก.นะฮะซึ่งในวันที่ 22 นี้นะครับ ผมก็อยากจะเชิญชวนทุกท่าน ผู้ที่มีสิทธิ์มีเสียงในการเลือกตั้งนะฮะ ให้ไปใช้สิทธิ์ เพราะว่าการเลือกตั้งสก.ไม่มีมาถึง 12 ปี เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสของท่านแล้วในวันที่ 22 นะครับ ขอให้ ท่านใช้สิทธิ์ของท่านไปที่คูหานะฮะ แล้วก็บัตรสีชมพู บัตรสีชมพูเลือกสก.บัตรสีน้ำตาลเลือกผู้ว่านะฮะสำหรับสก.ผมเฮียแจ๊คจักรรัตน์กนกาไสยผู้สมัครเบอร์ 2 ครับ ส่วนผู้ว่าก็ตามแต่ สะดวกของท่านเลยครับ จะตัดสินใจเลือกใครนะฮะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุนนะฮะขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ